กราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ยอดฮิตที่พี่ๆหลายๆท่านรอคอยกันนะครับ ในตอนนี้ถึงคิวของ อีโว โคร์ว กันแล้วนั่นเองนะ และก่อนที่จะไปรับชมเจาะลึก อีโว โคร์ว กันนะครับ พี่ๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์เจาะลึกนี้ได้นะครับ เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นนะ ผ่านทางพร้อมเพย์เบอร์นี้ หรือเลขธนาคารตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นนะเพื่อเป็นกำลังใจและสานต่อให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปเจาะลึกแบบนี้ออกมาให้ได้รับชมตลอดไปนั่นเองนะครับ ผมขอขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนจากพี่ๆทุกท่านเลยนะ และคอนเทนต์เจาะลึกจะไม่สามารถรังสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีน้องปะแป้งจากช่องปะแป้งคุงนั่นเองนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไป support แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ได้ทะยานสู่ 1,000 sub ในเร็ววันนะเพื่อเป็นการเปิดการสร้างรายได้ให้กับช่องของน้องนั่นเองนะครับ ยังไงผมขอวานพี่ๆที่ติดตามช่อง NS Channel นะครับ ไปกด Subscribe นะครับ เพียงท่านละ 1 คลิกเท่านั้นนะ เพื่อให้น้องนะครับได้สานฝันเป็นจริงนั่นเองนะครับ ยังไงผมก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ และถ้าหากพี่ๆพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปรับชมรับฟังความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของ อีโว โคร์ว กันเลยดีกว่านะ ความสามารถที่ 1 ของ อีโว โคร์ว ทำอะไรได้นะครับ เมื่อมาถึงหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 90% อัญเชิญอีกา และในสกิลถัดมานะครับ โอกาส 75% ยกเลิกสกิลหุ่นไล่กาของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถที่ 2 ของ อีโว โคร์ว เมื่อก่อสร้างอาคาร 3 หลัง โอกาส 60% ย้ายกลับตำแหน่งที่ยืนอยู่ บวกเพิ่ม 20% เมื่อไม่แสดงผล และโอกาส 60% ป้องกันสกิลขโมยมาเบิล ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ ความสามารถ Evo ของ โคร์ว ทำอะไรได้นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของฉัน เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม 250% และหากเป็นพื้นที่ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณ โอกาส 80% สลายสกิลยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้าม และหลังจากที่เรารู้ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของ อีโวโคร์ว กันแล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักกับสกิล costume ของ อีโวโคร์ว กันเลยดีกว่านะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉัน โอกาส 60% ผนึกการเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้าม และหลังจากที่พี่ๆได้รับชมความสามารถทั้งหมดของ อีโวโคร์ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเจาะลึกสกิลอีกาของโคร์วกันเลยดีกว่านะ อีกาสามารถถูกอัญเชิญออกมาได้เพียง1ครั้งต่อการทอยเท่านั้นนะครับ และความสามารถของจี้เครื่องรางที่มีสกิลการเรียกตัวและดึงแม่เหล็กนะครับ จะไม่สามารถทำงานควบคู่กับสกิลอีกาของโคร์วได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอีกาจะถูกอัญเชิญออกมาในพื้นที่ที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ว่างหรืออาคารของฉัน หลังจากนั้นสร้างแลนด์มาร์คพร้อมเพิ่มตัวคูณ 4 เท่า และเมื่ออัญเชิญอีกาออกมานะครับ อีกาจะทำการลบพื้นที่เอฟเฟกต์สกิลติดตั้งสิ่งอัญเชิญทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามภายในแถว และอีกาจะทำการสลายมาเบิลฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นศูนย์ หลังจากนั้นอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดไปยังพื้นที่ที่อีกาถูกอัญเชิญออกมา หลังจากเจาะลึกความสามารถอีกาของโคร์วกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็เข้าสู่ meta อัญเชิญเคลื่อนย้ายแล้วนะครับ เราจะไม่เจาะลึกความสามารถอัญเชิญเคลื่อนย้ายก็คงจะไม่ได้นะครับ ความสามารถอัญเชิญเคลื่อนย้ายนี้นะครับ ผมจะขอยึดตามไทม์ไลน์ meta ณตอนที่ยังไม่มีสกิลป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายเข้ามานั่นเองนะครับ ความสามารถอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่สามารถถูกป้องกันได้ด้วยสกิลป้องกันบังคับย้ายนะครับ จะมีเพียงโล่และโล่ซูเปอร์เท่านั้นนะครับ ที่สามารถป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายนี้ได้ แต่มีเงื่อนไขในการใช้โล่เพื่อป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายอีกาของโคร์วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือจำเป็นที่จะต้องมีโล่อย่างน้อย 2 ขั้นในการป้องกันการสลายมาเบิลและอัญเชิญเคลื่อนย้ายอีกานั่นเองนะครับ เนื่องจากโล่1ขั้นนี้นะครับจะใช้ป้องกันการสลายมาเบิลก่อน และจะไม่เหลือโล่อีกขั้นเพื่อใช้ป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายจากอีกาได้นั่นเองนะครับ เรามาทบทวนคอมโบสกิลของโคร์วกันดีกว่านะครับ หลังจากที่สกิลอัญเชิญอีกาแสดงผลแล้วนะครับ เราสามารถเลือกพื้นที่ว่าง อาคาร รวมถึงแลนด์มาร์คของฉันนะครับ เพื่ออัญเชิญอีกาออกมา เพิ่มตัวคูณ 4 เท่านะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เราอัญเชิญอีกาออกมาเนี่ยการันตีได้เลยนะครับว่าเป็นแลนด์มาร์ค 100% แน่นอนนะ หลังจากนั้นนะครับลบพื้นที่เอฟเฟกต์สิ่งติดตั้งและสิ่งอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว พร้อมทั้งสลาย marble ให้กลายเป็นศูนย์ ปิดท้ายด้วยการอัญเชิญเคลื่อนย้ายสุดโกง ไปจบที่แลนด์มาร์คที่โคตรจะแพงของโครนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึกความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของ Evo Crow นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับโครเนี่ยถือได้ว่าเป็นการ์ดที่ OP กับการ์ดสายพื้นที่เอฟเฟกต์เก่งๆใน meta ได้ดีมากๆนะครับ เนื่องจากมีสกิลอัญเชิญอีกาที่สามารถลบล้างได้อย่างง่ายดายอีกทั้งยังแก้ทางการ์ดจำพวกที่มีสกิลอัญเชิญได้ดีอีกด้วยนะครับ มีหนำซ้ำโครเนี่ยยังมีสกิลโจมตีที่สุดแสนจะขี้โกงและรุนแรงมากๆอย่างอีกา ที่จะทำการใบ้สกิลป้องกันบังคับย้ายในตระกูลหมวกไทเทเนียม หรือหมวกกำแพงเหล็กให้ไร้ผลเมื่ออยู่ต่อหน้าโครนั่นเองครับ Evo Crow ก็ถือได้ว่าเป็นการ์ดสายล้มละลายที่ควรค่าแก่การหาติด ID เอาไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ เอาไว้งัดกับเดทได้อย่างเมามันนะ เนื่องจากโครเนี่ยมีสกิลช่วยเอาตัวรอดจากเดทได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลยกเลิกหุ่นไล่กา สกิลป้องกันขโมย marble ที่เรียกได้ว่าทนไม้ทนมือกับเดทได้ดีเลยนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าโครเนี่ยได้เริ่มทอยคน2นะครับ เดทก็เตรียมเดทได้เลยทันทีนะ เรามาชม core item ของโครกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะ หมวกไทเทเนียมจู่โจม หมวกไทเทเนียม Discharge หรือหมวกไทเทเนียมโยนระเบิดนะครับ หมวกทางเลือกทั้ง 3 ใบนี้นะครับจะช่วยยกระดับความ OP ของโครให้มากขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะใช้คอมโบอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามแล้วนะครับให้มาตกแลนด์มาร์คของเราจนถูกทำลายลูกเต๋าด้วยหมวกไทเทเนียมจู่โจมนะครับหรือจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ Discharge กับอีกฝ่ายนะครับจนสกิลและจี้เครื่องรางจำกัดครั้งเนี่ยกลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับด้วยหมวกไทเทเนียม Discharge ก็น่าสนใจไม่น้อยนั่นเองนะ ถัดมานะครับเกราะลอยฟ้ากักขังหรือรองเท้ากักขัง Super Dimension นะครับจี้ตระกูลขังคุกที่ใช้ buff ให้ความสามารถสลาย marble อีกาได้ดียิ่งขึ้น ด้วยการสแปมตกเมืองของตัวเอง ลุ้นให้ขังคุกในแถวแสดงผล เพื่อปิดการใช้งานความสามารถป้องกันขโมย marble ของอีกฝ่าย ให้ถูกสลายกลายเป็นศูนย์ จบคอมโบได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ ปิดท้ายด้วยจี้ตระกูลขังฟองอย่างปืนฟองสบู่ชูตเตอร์ หรือปืนฟองสบู่เพชร เพื่อลดโอกาสรอดชีวิตของฝ่ายตรงข้ามให้ตายอย่างไม่ใยดีนะครับ แล้วเมื่อเรานำมาคอมโบกับโครนะครับ ยังไงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เริ่ม turn ใหม่อย่างแน่นอนนะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจาะลึก Evo Crow ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าคงจะถูกใจพี่ๆมากๆแน่นอนเลยนั่นเองนะ ทั้งนี้โครก็จ่อรอเข้าเซิร์ฟไทยในอีกไม่นานแล้วนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้พี่ๆเนี่ยเก็บทรัพยากรกันเอาไว้ให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรใน ID และเงินในกระเป๋านะครับ เพื่อปิดการ์ด meta อัญเชิญเคลื่อนย้ายสุดโหดอย่างโครกันให้ได้นั่นเองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมกันจนมาจบคลิปนี้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ จะเป็นคลิปเจาะลึกการ์ดตัวละครไหน ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ผ่านทางช่อง NS Channel เท่านั้นนะ วันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ